อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับทุกคนมาดูการพ่นสีดำนะครับ ใส่สีเข้าไปนะครับ ใส่สีเข้าไปแล้วก็มาเติมทินเนอร์นะครับ ประมาณ สี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทินเนอร์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่ต้องเหลวเกินนะครับ จากนั้นก็มาเทใส่กานะครับกรองสีทุกครั้งที่พ่นสีนะครับ เช็ดคราบเรียบร้อยแล้วก็มาพ่นสีนะครับสีดำสีดำถ้าเราแน่ใจว่าพื้นเราทำมาดีเราอัดได้เลยนะครับ นี่สีดำสีทำเป็นสีรองพื้นนะครับ พ่นเลยนะครับ เราใช้ทินเนอร์ ทู เค นะครับมันจะจะไม่ย่นนะครับ จากนั้นก็พ่นนะครับพ่นให้กลบนะครับ นี่เราพ่นเราไปผสมสีมาแล้วแล้วก็พ่นจนเสร็จแล้วนะครับพ่นประมาณสองเที่ยวนะครับ จากนั้นก็มาผสมที่แลกเกอร์นะครับ ใส่แลกเกอร์เข้าไปในถ้วยนะครับ พ่นกันชนจะใช้แลกเกอร์ประมาณ หนึ่งกานะครับสี่ร้อยซีซีหนึ่งกานะครับ ก็เราจะทำการพ่นสามเที่ยวนะครับ สามเที่ยวจากนั้นก็มาเช็ดคราบ ไม่ไม่ใช่เช็ดคราบนะครับเช็ด ผ้าเหนียวนะครับเมื่อกี้ครับเช็ดฝุ่น จากนั้นก็มาพ่นแลกเกอร์เลยนะครับอัดเลยนะครับ อัดพอเปียกนะครับสีดำไม่เป็นไรมันไม่ลายนะครับ พ่นทำการพ่น นะครับ พ่นเที่ยวแรกนี่นี่ประมาณเที่ยวแรกนะครับ ลงมาคือสองเที่ยวนะครับ ประมาณสองเที่ยวแล้วนะครับ จากนั้นมาพ่นเที่ยวที่สามนะครับ อัดนะครับ ถ้าเราผสมแลกเกอร์ไม่ใส่ทินเนอร์ เยอะแล้วก็มันไม่เหลวนะครับ มันจะไม่ย้อยนะครับ พ่นตรงไหนก็ได้นะครับแต่สำคัญต้องพ่นในที่ร่มนะครับ กันเศษใบไม้เศษอะไรตกใส่สีนะครับ พอเราพ่นเสร็จแล้วมาดูนะครับ อ่าสีก็จะใสๆนะครับไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่มีฝุ่น เราเคลือบให้ผิวอยู่ในเม็ด ที่ว่าคล้ายๆของโรงงานนะครับ อ่ามาดูครับ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ แชร์ก็ได้นะครับเอาแชร์เป็นประสบการณ์ก็ได้นะครับ อ่าแค่นี้นะครับสวัสดีครับ